สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์อีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะเก๋จะพาทุกคนค่ะ ไปดูกับรถสวยคัสสภาพเกรด เอ จากทางศูนย์รถยนต์ของเรานั่นเอง วันนี้อยู่กันกับรถกระบะรถใช้งานนะคะ กับแบรนด์ยอดฮิตนั่นก็คือโตโยต้าและรุ่นยอดนิยมนั่นก็คือ Hilux Revo นั่นเองสำหรับ Toyota Hilux Revo นะคะ เขาได้มีการเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คุณขามีมาอย่างยาวนานกันเลยทีเดียวค่ะ และได้มีการพัฒนานะคะมาถึง แปด โฉม แปด รุ่น แปด เจนด้วยกัน โดยที่โฉมที่ แปด หรือว่าเจนที่ แปด เนี่ยเขาได้มีการเปิดตัวครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทยของเราด้วยนะคะในปี สองพันสิบห้า ค่ะ แล้ววันนี้นะคะรุ่นที่เกดจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเจ้าคันนี้คือแบบหล่อเท่และดุดันมากๆนะคะ คือเห็นแวบแรกแบบอุ๊ยต้องตาหันแล้วแบบเห็นแล้วแบบต้องเลี้ยวมองหลังอะเลี้ยวหลังเลี้ยวหลังแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะกับ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด G Rocco รถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ สีดำสียอดนิยมมาพร้อมกับความเท่และความดุดันคันนี้เลยค่ะ รถสวยค่ะสภาพเกรด A จากศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์ของเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งสียอดฮิตเลยสำหรับสีดำคันนี้ คันนี้ค่ะกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถค่ะ ซึ่งเป็นสี two-tone ตัดกับสีเทาเข้มนั่นเอง และช่องลมด้านหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำเงาคล้ายๆ ออกแบบ piano black นะคะ สวยมาก รถสภาพคือดูใหม่กริบกริบมากค่ะคุณขา และไฟหน้าจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daylight แอล อี ดี ยังไม่หมดนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า และยังไม่หมดอีกด้วย เพราะว่าเขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า สอง จุดนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นรถสวยค่ะสภาพเกรด A นะคะ ต้องบอกเราเลยว่ารถของเราเนี่ยจะไม่มีการชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้แล้วก็ยังสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้อง ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และแอบกระซิบว่าที่ของเรานั้นนะคะ ที่ศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์เนี่ยเป็นที่เดียวค่ะที่เขาได้มีการลงในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย ดังนั้นคุณสามารถมั่นใจรถทุกคันจากทางศูนย์รถยนต์ของเราได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เก๋จะพาทุกคนไปพิสูจน์ความใหม่กิฟกันแบบทุกซอกทุกมุมกับตัวเครื่องยนต์ที่เป็นหัวใจหลักของรถกันก่อน มาดูเครื่องยนต์กันเลยค่ะ นี่คือสภาพเครื่องยนต์ค่ะสภาพเดิมๆเลยค่ะคุณขาตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด หรือว่า สองพันแปดร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆแบบนี้เออสวยกริบกริบนะจ๊ะมีเครื่องรางของขลังด้วย ห้อยเอาไว้นะคะจริงๆก็คือเป็นเป็นอีกหนึ่งทริคนะเผื่อใครจะเอาไปใช้ไง มันจะช่วยไล่พวกแมลงต่างๆได้เผื่อแบบใครจอดรถทิ้งไว้นานไม่ค่อยได้ขับอะไรแบบนี้นะคะซึ่งทางเราเนี่ยถามว่าทุกวันรถของเราก็จะมีการแบบว่าขยับอะไรอยู่ตลอดเวลาแต่เราก็ใส่เอาไว้ช่วงเวลาเผื่อกลางคืนจะมีแบบแมลงนู่นนี่นั่นเข้ามาเป็นเครื่องรางของขลังค่ะของประจำศูนย์รถยนต์ของเราเนี่ยฮะอ่ะนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสภาพเดิมๆหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไม่เคยโดนถอดโดนเปลี่ยนนะคะหรือว่าจะเป็นน็อตแต่ละจุดค่ะ เห็นไหมสภาพสวยๆแบบนี้เลยน็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับหัวน็อตไม่แตกนะจ๊ะ แผ่นซับความร้อนกับตัวฝากระโปรงสติกเกอร์ข้อควรระวังต่างๆยังอยู่สภาพเดิมๆเม็ดอาร์ตแต่ละจุดนะคะสวยกริบกริบแบบนี้ค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะถ้าสังเกตดูดีๆฟึบ มอากาศแล้วก็แผ่นเพจยังอยู่แบบนี้เลยค่ะ อันนี้จากโรงงานเลยนะจากทางศูนย์รถยนต์เลยนะคะโตโยต้า อ่านะคะดูเครื่องยนต์กันไปแล้วนะคะขยับมาดูด้านดังลังลังข้างลังข้างกันบ้าง <laughs> สำเรียงสำเรียงเริ่มไปแล้วนะคะมาลุ้นล่างข้างกันบ้างนะคะด้านข้างเนี่ยล้อแม็กคือจะบอกว่าดูเท่มากๆแล้วก็เป็นแม็กเหมือนเป็นแม็กของของชุดแต่ง Rocco เขานะคะตัวนี้ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะสีดำเข้ากับตัวรถเลยนะคะกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ค่ะ ที่จับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถและเป็นตัว keyless ค่ะสามารถที่จะล็อกแล้วก็ปลดล็อก ผ่านตัวที่จับประตูแบบนี้ได้เลยนะคะสะดวกสบายเวลาที่แบบว่าคุณถือของมาหนักๆกุญแจอยู่ในกระเป๋าคุณก็สามารถที่จะกดเปิดได้เลยแล้วก็ดูด้านในนิดนึงนะคะกับตัวซับในประตูฟึบแบบนี้ค่ะ กริบกริบค่ะน็อตเห็นไหมสภาพดีมากสวยมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบสี่ประตูก็จะได้ความกว้างขวางในห้องผู้โดยสารมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีบันไดด้านข้างนะคะแบบสามารถขึ้นลงได้สะดวกบางทีแบบเด็กอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าผู้สูงอายุก็สามารถที่จะขึ้นลงได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะอ่ะมาดูอีกหนึ่งจุดค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญของตัวรถกระบะหรือว่ารถใช้งานก็คือด้านหลังนี้เองเขาก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะเป็นสีทูโทนสีดำและสีเทาเข้มตัดกันได้อย่างลงตัวดูแบบดูเท่ดูคมเข้มมากๆคันนี้บอกเลย สำหรับด้านหลังค่ะตัวกระจกนะเขาก็จะเป็น กระจกเป็นระบบไล่ฝ้านะคะและที่สำคัญพิเศษมากๆเลยคันนี้มาพร้อมกับสติกเกอร์โตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณไว้วางใจนะคะอันนี้จะติดไปกับคุณทุกที่นะคะด้านหลังตรงนี้ค่ะก็จะมีกับไฟเบรกดวงที่สา ม แล้วก็มีกล้องมองหลัง มีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะจ๊ะ บันไดขึ้นด้านหลังก็คือแบบเท่มากๆ ทุกอย่างคือแบบทำออกมาได้แบบสวยอย่างลงตัวเลยค่ะคุณขา อ่ะ ให้ดูกันนิดนึงนะคะสำหรับตัว Mac Liner Mac Liner ด้านหลังก็นี่สภาพเดิมๆค่ะ หน้าแม็กไม่เสียหายนะคะ พื้นผิวยังคงสภาพดีๆ แบบนี้เลยนะคะ สภาพคือเรียกได้ง่ายๆว่าสมบูรณ์สามารถเอาไปใช้งานทำงานขนคงขนของต่อได้เลยค่ะ รถสวยคัดสภาพเกรด A แบบนี้ อันนี้คือด้านนอกรอบๆตัวรถและเครื่องยนต์ เดี๋ยวเราจะพาคุณไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อตามมาค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถค่ะ สภาพสวยกริบแบบนี้ค่ะ คุณขาด้านในจะเป็นโทนสีดำค่ะ ตัดกับ สีดำเงาตัว piano black นะคะแล้วก็วัสดุสีเงินแบบนี้ค่ะ สวยมากพูดเลยคุณ ถ้าเกิดคุณมาเห็นของจริงนะ คุณจะแบบตื่นตาตื่นใจเหมือนเก๋อะเอาง่าย ๆนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนี่ก็สภาพดีเบาะที่ได้เนี่ยนะคะ จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับ ด้านนู้นปรับไหมคะจะเป็นฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็คือทรงเบาะเนี่ยคือทรงใหญ่มากเบาะก็คือแบบสภาพดีเลยค่ะ พวงมาลัยจะเป็นตัว multifunction ค่ะ ก็สามารถที่จะแบบเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้รับสายวางสายต่างๆ ได้มีข้อมูลการขับขี่ แล้วก็มีตัว Cruise Control ตัวนี้นะคะไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน เป็นรถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ค่ะ ด้านซ้ายมือกันบ้างจะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะ มาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator นี่ แผนที่ เออ search มาได้เลยค่ะ ศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์ก็สามารถ search ได้ แล้วก็มีบริเวณใกล้เคียงมีหงมีห้างอะไรต่างๆเนี่ยค่ะสามารถที่จะเข้าไปดูได้ แล้วก็มีเครื่องเล่นมีเดีย นี่ มีข้อความด้วย เปิดอ่านได้ปะ อยากรู้ เนี่ยชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนะคะมีข้อความบลูทูธต่างๆ แบบนี้เลยค่ะ ใส่แผ่นดิสแผ่นซีดีได้นะคะ นี่ แล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ค่ะ ตัวนี้ ด้านล่างตัวแอร์นะคะ แอร์จะเป็นระบบดิจิตอลค่ะ ก็สามารถปรับระดับความแรงของลมอุณหภูมิต่างๆ ได้ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้สะดวกสบายในเรื่องของการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ มี Eco Mode Power Mode ต่างๆ อันนี้คือโซนด้านหน้า แต่ยังไม่หมดอย่างที่บอกว่ารถคันนี้เป็นรูปแบบ สี่ ประตู ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูความกว้างขวางของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อไปค่ะ และนี่คือด้านในหรือว่าโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองคือจะบอกว่าชอบมากนะความคุมโทนของคันนี้ ก็คือด้านในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำดำจริงๆ คุณไม่ว่าจะเป็นเพดานรถนะคะด้านบนก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะปูพื้นด้านล่างพรมต่างๆ แผ่นยางก็จะเป็นสีดำคือแบบคุมโทนมากๆนะคะสวยอะแต่แต่ส่วนตัวชอบนะคือมันแบบคุมโทนเพราะส่วนใหญ่บางทีเบาะหนังสีดำด้านในสีดำแต่เพดานเป็นแบบโทนสีเบจก็มีนะคะ และสภาพเบาะด้านหลังนี้คือจะบอกว่าสภาพใหม่ไม่แพ้ด้านหน้าเลยสภาพสวยกริบมาก ไม่มีรอยแตกรอยยับรอยขาดใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะดึงออกมาเป็นที่วางแขนได้ แล้วก็วางแก้วได้แบบนี้เลย รวมไปถึงค่ะบางทีแบบว่านั่งรถไปไหนไกลๆเจอแบบรถติดแดดร้อนนะคะ กลัวว่าแอร์ด้านหน้าจะส่งมาถึงข้างหลังไม่ถึงไม่เป็นไร นี่เรามีแอร์โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีที่แขวนของรองรับน้ำหนักได้ถึง สี่ กิโลกรัมเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้บอกเลยว่าราคาว้าวมากเป็นรถปี สิบแปดจุดสิบเก้า คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเรามีบริการหลังการขายมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย สอง ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ เวลาที่แบบว่าไปไหนมาไหนเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุไม่คาดฝันสามารถโทรเข้าเบอร์ call center ได้เลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ยังไม่หมดใครที่บอกออกไปแล้วออกรถไปแล้วกังวลในเรื่องของแบบงวดผ่อน ตอนนี้เรามีโปรช่วยผ่อนนาน สิบ เดือนขับฟรีกันไปเลยค่ะ เก้าสิบ วัน และดอกเบี้ยยังเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนกันได้แบบยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนนะคะ ลูกค้าที่ไม่มีเครดิตก็มีสิทธิ์ได้รับดอกเบี้ยพิเศษค่ะ ใครสนใจอย่ารอช้าต้องบอกว่าคันนี้สวยจริง พูดเลยหล่อเท่ smart มากๆ สามารถ inbox มาได้เลยค่ะ ที่ศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์ของเรา และก็ยังมีรถอีกหลากหลายรุ่นนะคะ หลากหลายคันภายในศูนย์รถยนต์ของเราสามารถที่จะเข้าไปดูรีวิวเพิ่มเติมค่ะ ผ่านทางช่อง YouTube ของเรากันได้กับโตออโต้คาร์ Channel เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกันได้ อีกหนึ่งช่องทางกับ TikTok นะจ๊ะ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้เช่นเดียวกันกับโตออโต้คาร์ค่ะ และคันนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยละกันกับ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด G Rocco โฟร์ Wheel ได้รถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย